สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ TomahawK Channel นะครับ ก็อยู่กับโหมดของcarano chess นะครับ สำหรับคอมโบวันนี้นะเพื่อนๆนะที่ผมจะหยิบมาเล่นนะครับ ผมจะเล่นเป็นคอมโบของbattlemage กับแบบ Demigod แบบเต็มรูปแบบนะครับ ทีนี้ไอ้ต้นเกมเนี่ยคือมันยากตรงต้นเกมนี่แหละ การที่จะเล่นเผ่านี้ได้คือต้นเกมจะต้องหาคอมโบที่มาแบกนะครับ คอมโบหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุดก็คือคอมโบของนอร์แมนนะครับ มันแบกได้นะครับสำหรับคอมโบนี้นะครับ โดยตัวของฟลอเรนติโนนั่นเองนะที่จะหาให้มันแบกได้นะ turn นี้มันเป็น turn ของฮีโร่สี่เหรียญนะครับ ใครได้ฮีโร่ใครได้เทลนานบอกเลยว่าจะโคตรได้เปรียบว่ะต้นเกม แต่ไม่เป็นไรเราก็จะเล่นเล่นตามหน้าตักที่มีนะครับ มีตัวไหนก็คือเล่นตัวนั้นแหละ พยายามเล่นให้มันได้นะครับ เดต้าก็จำเป็นแต่ว่าผมว่าแนะนำว่าขายดีกว่า แล้วเอาตัวอื่นมาลงนะครับ
What is my target?
3ตัว
Master of the secret martial art.
โอเค ลงแบบนี้ก่อนก็ได้นะครับ ให้มันได้คอมโบขึ้นมา อย่างน้อยขอให้ค่าได้สักตัวหนึ่งก็น่าจะคุ้มนะ โอ้โห มาลอส2ดาว เกินไปไหมเพื่อน ยังไงก็แพ้ครับ เพราะว่าเขาฮีโร่ดีกว่านะ ช็อคทีเดียวนี้หาย มาลอสมันเป็น skill เป็น true damage ด้วยไง มันก็เลยแรงนะครับ อย่างน้อยคือผมได้ดองเงินที่20เหรียญนะครับ ประมาณนี้แหละ แต่สิ่งสำคัญคือจะทำยังไงก็ได้ให้มันแบกขึ้นไปถึง turn แบบ late game ให้มันได้นะ คอมโบนี้จะโหดก็ต่อเมื่อมี item พลังงานแล้วก็มีตัวของอิลูเมียมานะครับ แนะนำว่ากดสุ่ม1รอบนะครับ ตัวไม่มาด้วย แบบนี้บอกเลยว่า แย่นะครับ จังหวะนี้แย่มากๆนะครับ แลดเลือดเยอะกว่าอีก เห็นปะ damage เท่ากันนะครับ ถ้ามันไม่ได้แลด3ดาวก็ไม่เป็นไร เราต้องพยายามหาตัว บางทีข้อเสียของการขึ้นฮีโร่เร็ว มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ มันจะไม่เจอพวกตัวต้นเกมไง เพราะว่าคอมโบที่ผมเล่นมันเป็นคอมโบต้นเกมนะครับ แต่ฆ่าได้1ตัวก็ถือว่าโอเค อย่างนั้นก็คือเจ็บน้อยลงนะครับ ยังไงมันก็แพ้แหละ ดูก่อนว่ามีใครได้เทลบ้าง เปต้าจริงๆก็คือโหดแหละแต่ว่าผมไม่มีไอเทมพลังงานไงผมก็เลยขายทิ้งเฉยๆนี่แหละ โอเคเพื่อนเราจะใช้เป็นยอนนะครับ ใช้เป็นยอน
The sun shall vanquish darkness. The sun. This is the source of all powers.
อ่ะก็เอาก็คือเราแบกไปก่อนนะครับ มีเท่าไหร่เล่นตามหน้าตักเลยที่มีนะครับ น่าจะมีโอกาสนะรอบนี้ฆ่าให้ได้สัก2ตัวก็น่าจะโอเคนะครับ อย่างน้อยแพ้ก็คือแพ้แบบเจ็บไม่น้อยนะครับ ผมฆ่าคาเฟนี่เขาได้แล้ว แต่ตัวปัญหาก็คือเคสนี่แหละ เคสคือมันถึกมากนะครับ แล้วก็เขาได้ไฮยาเตะ2ดาวแล้วไง ก็เลยยากนะครับ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็ดันกันต่อไปนะครับ จริงๆเปต้าเป็นตัวเลือกที่ดีแต่ว่ามันไม่ได้เทมพลังงานเฉยๆแหละ ผมก็เลยขายทิ้ง รอบนี้มา2ตัวนะครับ
I am the Ghost Rider.
Master the art of the shadows.
ตัวนี้ขาย นี่อ่ะ ขายยอนทิ้งก็ได้ ฟลอเรนติโน ไอริ
Ninjas always find a way.
As swift as the wind. Another dimension opens. Now!
ผมว่าอย่าเพิ่งขึ้นเลเวลเร็วดีกว่า ค่อยๆหานะครับ ก็เหมือนวัดดวงแหละ นี่อัดไอเทมให้ฟลอเรนติโนไปเลยนะครับ battlemage มาอีกตัวหนึ่ง เก็บไว้ก่อนนะครับ มันเป็นตัวที่จำเป็น ไหนๆก็ไม่มาละขึ้นเลยก็ได้นะ นี่ไง แล้วก็ได้เป็นนอร์แมน3นะครับ ไอริ ไอริเหรอ ได้เป็น fighter กับนินจามาด้วย โอเค เอาตามนี้ไปก่อนนะครับ ไอริไม่ เราไม่ต้องขึ้นก็ได้เพื่อน เราขายทิ้งเลย เราหาเงินดีกว่านะครับ สะสมเงินไว้รีบเร่ง speed การเงินขึ้นนะครับ จะได้ไปเจอตัวโหดๆเนี่ยเอามาแบกทีม แต่ตอนนี้ก็คือใช้ไปก่อนนะครับ ตามที่มี ฟลอเรนติโนจิ้ม อย่าให้เคสแปลงร่าง โอเค ฟลอเรนติโนจิ้มเคสออกไปได้ก็คือตัดปัญหาตัวไอ้กองหน้าที่มันถึกๆออกไปนะครับ 1ตัว แต่รอบนี้แพ้แหละ เขามีตัวของเทลนาร์ดนะครับ แต่ว่าก็ไม่แน่นะครับ ฟลอเรนติโนมันโหดจริงต้นเกม เห็นปะโอเค ฟลอเรนติโนพลิกสถานการณ์ได้นะครับ ดีทุกชิ้นเลย เอาเป็นตายเกิดแล้วกัน ให้ฟลอเรนติโนแบกต้นเกมนะครับ ซึ่งมันเป็นตัวที่จำเป็นมากๆ ชิป จินน่า อย่างน้อยก็ได้เป็น battlemage มานะครับ ขอให้ฆ่าเขาได้สัก2ตัว น่าจะโอเคอยู่ ตัวปัญหาคือเคสนะครับ แล้วก็ตัวของ เห็นปะบางทีไอ ตัวของอะไรนะ บันดัมมันทำลายจังหวะทีมตัวเองนะครับ เห็นปะจากตอนแรกเขาเหมือนกับว่าเขาคอมโบโหดๆเขาก็แพ้ผมเฉยเลย เพราะอะไร เพราะว่าบันดัมฝังผิดจังหวะนะครับ ยอนก็เลยแบบตีฟรีนะครับ รอเลี้ยวมา2 จริงๆได้เป็น battlemage 4นะ ลงแบบนี้ก็ได้ เราได้ Demigod ด้วย ผมคิดผิดหรือเปล่าว่าผมไปขายเดียซี่ทิ้งไปก่อนเผื่อตัวมานะครับ แต่ไม่เป็นไรเราก็ลงเป็น เราได้เป็น battlemage มาแล้วตอนนี้ อย่างน้อยเวลามันใช้ skill ก็คือจะปล่อย skill รัวๆนะ อันนี้คือวิธีการเล่นเบื้องต้นนะครับสำหรับคนที่จะเล่น battlemage นะครับ จะต้องใช้เป็นนอร์แมนนำนะครับ ซึ่งมันจำเป็นมากๆ คอมโบนี้แบกได้นะครับ ยิ่งได้ฟลอเรนติโนเร็วเนี่ยเห็นปะยิ่งจบเร็วนะครับ แต่ว่าฟลอเรนติโนจิ้มทีเดียวหาย2อะ โกงมาก โอ้โห ฮิวแรง ฮิวแรง ไม่เข้าอีก ไม่ใช่แล้วจังหวะนี้โอเค จนกว่าจะตายดีนะ เล่นเอาจนเหนื่อยนะครับ ฟลอเรนติโนตอบโจทย์ทุกอย่างนะครับ ต้นเกม สังหารได้ทุกตัวนะครับ มันตีเป็น true damage ไง โอเค รอเลี้ยว2ดาว ผมก็ยังไม่เจอตัวนั้นเลย ไอ้ เดียซี่นะครับ ขายไปแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไร ค่อยไปหาทีหลังก็ได้ เดี๋ยวนะ เหลือกี่ตัววะเนี่ย อะไรผมมองไม่เห็น ไม่มีใครเล่นเลย นี่ไง จิ้มไม่เข้านะครับ ก็ดีหน่อยที่ยอนเขามันยังเป็น1ดาวไง มันตีไม่แรงไง โอเค แต่ว่าเริ่มชนะเรื่อยๆแล้วตอนนี้ก็คือสะสมพลังชีวิตไว้ก่อน เอาไปสู้ในช่วงของ late game นะครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมต้องการก็คือตอนนี้ก็คือต้องการไอเทมพลังงานนะครับ ซึ่งมันจำเป็นมากๆสำหรับคอมโบเผ่านี้นะครับ
The universe.
ได้เทลมาช่วยแบกอีกตัวหนึ่ง เก็บไว้ก่อนนะครับ เทลคลิกซี่เป็นตัวที่แบกได้เหมือนกัน แบกได้ทั้งต้นเกมยัน late game นะครับ
I will see my destiny to the End.
ก็อาจจะต้องใช้ยาวๆแหละเทลนัสใช้ไปก่อนนะครับ โอ้โห ไอเทมไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ แบบนี้คือไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็ต้องใช้นะครับ ก็ในเมื่ออากาศจะเล่นแล้วก็ต้องเอาให้สุดนะครับ
The door, I feel alive.
โอเค จินนา2ดาวเราเอามาขึ้นมาแทงได้ชั่วคราวนะครับ
The fragrance of romance is truly intoxicating.
หลักๆเลยก็คือตัวของฟลอเรนติโนนะครับ ที่ผมเอาไว้แทงนะครับ น่ากลัวสุดก็คือพวกบีดนี่แหละ บีดจะน่ากลัวสุดนะครับ จิ้มหายครับ จิ้มหาย จิ้มหายนะครับ
Fragrance of romance is truly intoxicating.
น่าจะชนะได้แหละดูแล้ว เหลือฟลอเรนติโนนะครับ ตัวทีเด็ดเลย โอเค ชนะได้ก็ถือว่าคุ้มนะครับ แต่ว่าเราสามารถดึงขาที่1ลงมาได้นะครับ เกี่ยวลงมาก่อนนะเพื่อน อย่าเพิ่งขึ้นไปนะครับ ไปพร้อมกันนะครับ เอาจะได้สนุกสนุกนะครับ โอ้โห เพื่อนดีทั้ง2ชิ้น มันไม่มีตัวรีบูทพลังงาน ผมขอเลือกชิ้นนี้ก่อนแล้วกัน ชิว ใช่ปะในเมื่อคอมโบไม่มาก็ อาจจะ speed ในเรื่องของ การเงิน เลเวลของ base ของฐานขึ้นไปก็ได้นะครับ เอาสมุดเขียวให้รอเลี้ยวดีกว่า น่าจะใช้ skill ได้รัวๆกว่าแล้วก็เพราะว่ามันได้ refresh พลังงาน 70% นะครับ เวลาที่ใช้ก็จะ skill ได้บ่อยๆ ยิ่งมีสมุดเขียวด้วยนี่คือบอกเลยว่ารัวสุดๆนะครับ เห็นปะแป๊บเดียว skill แบบรัวๆนะครับ จะยังไม่แรงเพราะว่ามันไม่มี item เวทมนต์นะครับ ที่ทำความเสียหายเวทมนต์ได้ ก็ใช้เป็นตัวของฟลอเรนติโนไว้แหละที่เอามาแบกนะครับ ตัวนี้ใช้แบกได้นะครับ โอ้โห มาคู่เลยรอบนี้
Magic
ตอนแรกว่าจะหาเปต้ามาลงแต่ว่าตอนนี้ตัวเรามาแล้ว มาครบด้วย
Every good man needs a good gun.
ในเมื่อมาครบแบบนี้ก็คือจับลงเลยนะครับ
Mercy only for the deserving. How may I help you?
เดี๋ยวเราอีกตัวหนึ่ง Battlemage 4 Battlemage 5 อีกตัวหนึ่งขาดใครวะเนี่ย ทูเลน นี่เหรอ ทูเลน โอเค ได้เป็นเซต6นะครับ ผมรอเรียกอยู่คนเดียวด้วย
Veils around me.
ก็หมดเวลาของเซตอันนี้คอมโบไออันนี้แล้วนะ ต้องย้ายไอเทมมาให้ที่ดีเลกนะครับตอนนี้ ต้องหาไอเทมเวทมนต์สักหน่อยนะครับ พอมันชนะเรื่อยๆปั๊บ มันก็ยิ่งจะไหลนะครับสำหรับคอมโบนี้นะครับ
I.
เซฟิล่าไม่ได้อยู่ในแผน
Magic prevails. I will see my destiny.
ข้อดีของ Battlemage 6 ก็คือมันจะ reset skill มันจะ รีฟื้นฟูพลังงานเร็วขึ้น 70% ทุกคอมโบนะครับ ทุกตัวนะครับ มันก็เลยโหดประมาณนี้แหละ พันธมิตรทุกตัวก็คือภายใน map ทีมเราคือได้หมดนะครับ ตอนนี้ก็คือเหลือไอเทมพลังงานเนี่ยที่ผมต้องหามาให้ได้นะครับ ผมจะวางนี่แหละ วางจินนาไว้ตรงกลางเป็นตัวล่อตัวเดียวก็ได้นะครับ
Grow up, grow strong.
จากนั้นก็คือมันได้เป็น Demigod มาต้นเกมมันทำให้ดีเลก reset cooldown skill เร็วนะ รอบนี้ได้เป็นโอ๊บก็ดีนะ ได้เป็นตัดเลือดก็ดี หรือไม่ก็มงกุฎก็ดีนะครับ ตอนนี้คือได้ทุกชิ้นเลย มีไอเทมพลังงาน2ชิ้นแล้วก็ค่อยหาไอเทมเวทมนต์สักชิ้นหนึ่งก็น่าจะโอเคแหละ ตอนนี้ก็คือเหลือตัวของอิลูเมียอีกตัวหนึ่งมานะครับ เพื่อให้มันเติมเต็มคอมโบนี้นะครับ จะได้คนโหดนะครับ ตอนนี้คือผมเล่นตามตัวที่มีนะ ใช้ไปก่อนนะครับ เห็นปะตัวไม่มาก็ข้ามนะครับ ชึบ ไม่มาไม่เป็นไร เราก็ข้ามไปเลยนะ อาจจะดันเลเวลขึ้นไปก็ได้นะครับ ใช่ปะ เพราะว่าตอนนี้คือเราเป็นผู้นำอยู่แล้วนะ ตีทุกชิ้นเลยเอาไอเทมพลังงานแบบให้มันได้หลายๆตัวก็ได้นะครับ ดีเลกคือมัน skill แรงนะถึงจะแบบดาวเดียวคือ 2,000 นะครับ kill ratio 15% นะครับ รู้สึกเขาบอกว่ามันจะยิงไปทางตัวที่แบบเลือดเหลือน้อยๆอะไรแบบนี้นะครับสำหรับตัวของดีเลกนะครับ มันยิงเป็นเส้นตรงของ HP ที่เสียไปนี่ไงเห็นปะ นี่ไงยอนหายไป6หายไป 40% มันยังไม่แรงเพราะอะไรเพราะว่าผมไม่มีไอเทมของไอเทมพลังงานนี่ไอเทมเวทมนต์นี่แหละ จริงๆmagister ลง2ก็ได้นะ อีกตัวลงเป็นลอเรียลก็ได้นะครับ โอ้โหไอเทมเวทมนต์ไม่มาเลยไอเทม
Mercy's only for the deserving.
เซฟิล่าไม่ได้อยู่ในแผนนะครับก็คือเอาไว้เท่านี้แหละเอา1ดาวก็พอแล้ว นี่ตัวที่อยู่ในแผนเริ่มมาแล้วลอเรียล
And heaven's
ก็เหลือหาลิเลียนาอีกตัวหนึ่งก็คือข้อดีของมันก็คือมันได้ buff ในไอเทลต้นเกมมามันจะป่วนศัตรู1ตัวแหละ ตึงศัตรูไว้1ตัวทำให้เขาใช้ skill ไม่ได้นะครับ พอดีดีเลกเมื่อกี้มันโดน skill ของเทลนะแต่ว่าเรามีตัวของ ทอยนะครับมันก็เลยกัน CC โอ้โหเทลฝั่งเขาถึกมาก รอบนี้แพ้นะครับ เอาชนะเฉยนึกว่าจะแพ้ แต่ว่าอิลูเมียไม่มาอิลูเมียไม่มาเนาะ ก็เดี๋ยวดัน
This is the sword.
I'm Krixi. I speak for the trees.
Grow up, grow strong.
Mercy's only for the deserving.
ขึ้นไปก่อนนะครับเห็นปะผมก็พยายามแบบดันคอมโบขึ้นไปก่อน ก็ตอนนี้ก็คือให้เป็นตัวของ รอตัวของลิเลน่าเปิดไม่ใช่ตัวของ เทโอนาร์เปิดไฟไปก่อนนะครับ อาจจะหาโบขาดมาเสริมอีกตัวหนึ่งเอาไว้ให้แบบมันเป็นตัวยื้ออีกทีหนึ่งนะครับ เหมือนจะดีนะที่พวกทอยพวกอะไรมันเยอะแต่ว่าไอเทมเวทมนต์มันไม่มีไงมันเลยทำให้เราตีเบานะครับตีเบามากๆก็ไม่เป็นไรนะครับไม่ต้องซีเรียสนะครับเดี๋ยวเหลือตัวของอิลูเมียอีกตัวหนึ่งมันนี่น่าจะ work ขึ้น เป็น combo สุดโหดเห็นปะเราก็ชนะแบบต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับแล้วตัวเยอะตัวเราเหลือเยอะด้วยนะ จินนาเอา2ดาวเพียงพอนะครับเพียงพอ จริงๆเอาเปต้าก็ได้นะ นี่ไงเพื่อนมาแล้วตัวที่ตอบโจทย์ผม ซื้อเอาลงไม่ทัน เพิ่งกดเจอนะครับ โอเคครับโอ้โห3ดาวเลยนะแต่ว่าเฟนนิกมันไม่ได้โหดอะไรขนาดนั้นนะครับ โอเคเดี๋ยวอาจจะมีลุ้นแรด3ดาวตอนนี้เดี๋ยวผมตัวต่อไปผมจะเอาเป็นตัวของอิลูเมียลงมานะครับ อิลูเมียก็ skill แรงพอสมควร นี่ตอนนี้คือได้เป็น combo ครบแล้วนะ ตอนนี้ขายทิ้งไปเลย
Only you can prevent many fires. The universe unfolds around
นี่เนาะเล่นเป็นเทลบัวขาก็ได้นะครับเห็นไหม
You seek my power.
ตอนนี้ผมหาลิเลียน่านะครับ โอเคได้ละ เอาไว้เธอหน้านะครับผมเนี่ยผมจะล็อกไว้นะ รอบนี้ขอเป็นไอเทมพลังงานไอเทมเวทมนต์เถอะไม่งั้นเราตีไม่เข้านะครับตัดเลือดนี่ยิ่งดีเลย จริงๆไอเทมเวทมนต์ก็โอเคนะมี2ชิ้นนี้ พลังงาน20ตัวของอิลูเมียเวลาใช้ skill ได้มันจะโหดกว่า ดีเลกเพราะอะไรเพราะว่ามันโดนลงหัวโดนทุกตัวนี่แหละมันดีกว่าตรงนี้เฉยๆนะครับ โอ้โหไอเทมบอกเลยว่าสุดมากๆผมว่าเอาให้อิลูเมียก็ได้นะ ลิเลน่ามาแล้ว
Don't worry, I won't bite.
โอเคเพื่อนได้ละ เดี๋ยวผมล็อกไว้ใน turn ต่อไปนะครับ ได้เป็นลอเรียว3ดาวแล้วนะตอนนี้นะ ลอเรียว3ดาวเราก็ไม่จำเป็นต้องเอาของให้มันนะ แต่ว่าผมเอามันในเรื่องของเลือดแล้วก็ที่มันจะ skill รัวๆนะครับ damage ก็ยังถือว่ามีอยู่
Only you. Don't worry.
จากที่แพ้แบบช่วงแรกๆป่ะเห็นป่ะตอนนี้ก็คือชนะแบบไหลยาวๆนะครับ เดี๋ยวต้องรอลุ้น turn ที่ 22 ว่าจะได้ item อะไรนะครับ turn ที่ 22 มันจะให้ item มาคล้ายๆกับ turn ที่ 12 นะครับ โอเคเพื่อนอย่างน้อยก็ได้ตัดเลือดนะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะแต่ว่าอิลูเมียมันแค่ดาวเดียวไง
The universe unfolds.
The door to another dimension open.
Aim.
อ่ะงั้นเอาให้ดีเลกนี่แหละ น่าจะ work กว่า ลิเลียน่าเหรอ เดี๋ยว turn ต่อไปก็ได้ ก็จริงๆเอาลงแทนฟลอเรนติโน่ก็ได้นี่หว่า หายครับ กองหลังหายนะครับ เห็นปะตัวลิเลียน่าใช้ skill 1รอบตีธรรมดาหนึ่งรอบ2รอบมันก็เต็มหลอดแล้วมันก็ใช้ได้อีกรอบหนึ่งนะครับ ล็อกไว้ เอาลิเลียน่าลงแทนฟลอเรนติโน่นะครับทีนี้ เอาไว้มาตึงศัตรู1ตัวนะครับ
Don't worry, I won't go on.
ก็จะได้เป็นเผ่า mage ด้วยเห็นปะได้เป็นเผ่า mage มาด้วย
The universe unfolds around me.
ไหนๆมันก็มาขนาดนี้แล้ว
I'll let my fists do the talking.
ผมว่ามันต้องจบก่อนแน่ๆเลยครับ
I'll let my fists do the talking.
นี่ไงเห็นปะไอตัวของ ไอ ฮายาเตะโดน skill ทีเดียวหายนะครับ ผมว่าเผลอๆจบ turn นี่แหละ นั่นไงเพื่อนเห็นปะคือมันแรงมากนะครับ damage อยู่ที่ 3,000 นะครับ แล้วก็ shield ratio อยู่ที่ 20% นะครับ มีโอกาส shield ได้ 20% นะเห็นปะมันก็แรงขึ้นนะครับ อันนี้คือยังไม่ได้ลงเป็นตัวของ ให้มันได้ buff ของอิลูเมียนะ เพราะว่าตัวมัน item มันไม่พอแต่ว่าก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ประมาณนี้นะ โอเคให้โอกาสเขาอีก turn หนึ่ง ชุบ มา ผมว่า นี่ได้เป็น mage ด้วย อ่ะโอเคก็ประมาณนี้แหละ ไม่รู้จะสลับ item เอามาให้โบขาดไม่ทันนะครับ แต่ว่าใจความสำคัญอยู่ที่ตัวของ ดีเลกนะครับคือแบบยิงชาร์จที่ กองหลังครับหายเรียบร้อยนะครับ โอเคเป็นชัยชนะต่อเนื่อง15รอบนะครับ หลังจากที่แพ้ตอนแรกนิดหน่อยแล้วก็ชนะกลับมาคืนมารัวๆนะเห็นป่ะคือมันแรงมากนะครับคอมโบนี้ Battle Mage 6นะครับ Demigod 3ก็คือ boost พลังงานให้ตอนต้นเกมแล้วก็เป็น mage เป็นเอลเอามาเสริมนะครับ ก็คอมโบนี้เป็นอีกคอมโบหนึ่งที่แรงมากๆแต่ว่าเงื่อนไขมันเยอะนิดนึงแต่ว่าเล่นสนุกนะครับ ก็ต้องใช้เป็นเงื่อนไขของคอมโบของนอร์แมนแบกตอนต้นเกมนะครับเพื่อนๆนะ อ่ะสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะว่าจะเป็นคอมโบอะไรครับเพื่อนๆวันนี้ไปแล้วนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับบ๊ายบาย